เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับ กลับเข้ามากับ Mario Kart แปด บนเครื่อง Wii U ครับ ยังอยู่กับผมนาย notynote นะฮะ ดูสดนี่ก็ตีหนึ่งห้าสิบนาทีแล้วนะครับ ก็ยังดูกันอยู่นะฮะ แต่ดูที่อยู่ใน YouTube ครับ นี่ก็เป็นอาทิตย์ที่ห้าแล้วนะ ที่เราเจอกันทุกวันอังคารนะครับ <laughs> เอาละมาครับ โอ้ ได้ตัวใหม่นี่ โอ้ ตัวอะไรอ่ะ อิกกี้อ่ะ เต่าเต่านี่ วันนี้เราจะมาเล่นตัวไหนกันดี เรามาเล่นเบบี้เบบี้เบบี้ลูจิดีกว่านะ น่ารักดี เออเอารถแบบนี้เลยนะฮะ เอ่อส่วนโลกเป็นอย่างนี้แล้วกัน ด่านนี้ครับ เชลคัพครับ เออ เอาเว้ย อ่าก็ยังเป็นหวัดนะฮะ อยู่เหมือนเดิมนะ ผมเป็นคนที่เป็นหวัดตลอดเวลานะ เออ ไม่รู้ทำไม คือแบบ ต้องแบบฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเวลา <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ผม live stream ที่เว็บ mylife dot in dot th นะครับ ใครที่เป็น guest อยู่ก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกด้วยนะ จะได้เรียกชื่อกันถูกในห้องแชทนะ เอาละ ผมเป็นแบบผม sensitive เรื่องจมูกมากครับ อืม เพราะว่า เพราะว่าเป็นไซนัสตอนเด็กๆ แล้วก็มีปัญหาเรื่องจมูกมาตลอด เจอจังอะไรนิดๆหน่อยๆปุ๊บ น้ำมูกมาแล้วนะฮะ เป็นเรื่องปกติมาก เนี่ยขอโทษขอโทษ รู้ว่ามันเสียมารยาทนะ ต้องขอโทษด้วยนะ เอาละมาครับ มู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 มิวดาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอ้ยเด็กดอก ชัดเจนมากเลยนะโอ้ยิงไปโดนกล้วยมันอีก ตัวเล็กน่ารักนะครับผม เมื่อกี้ผมลืมอ่านแชท แชทเขาอยากให้ผมเล่นเบราว์เซอร์ใช่ไหมผมขอโทษ พอดีกำลังวุ่นวายนิดนึงกับโทรศัพท์ เออขอโทษขอโทษขอโทษ เอ้ยเด้เจอกูแล้วมึงโดนแน่ๆฮะผมมีถึงสามอันเลยทีเดียวนะครับผมณจุดนี้นี่เรียกได้ว่าโหดนะฮะเชิบเออ มูมูมิวดาวนี่ไงไม่โดนเว้ย เอ้ยมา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  รีบก่อน เออเอาสีแดงดิ เชิบ เชิบ เอาเว้ย เอาโอ้โหกูมีสองอันมึงจะจะรอดกูเข้ามาได้ เหลือเชื่อครับให้เขาเลยจริงฮะจังหวะเมื่อกี้ แต่มึงแซงกูเมื่อไหร่มึงโดนแน่ งานหยาบแน่มึง มามามาจึ๊บหมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวอย่างอ้าวพลาด เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชึบเออโอเค นะฮะ เอ้ยอะ ไถไถทำความรู้จักกับป้ายสปอนเซอร์หน่อยนะ <laughs> ใช่เหรอวะ เดี๋ยวทำไมผม drift ไม่ได้เนี่ย อุ้ยอ๋อเมื่อกี้มันจะให้ผมหลบบูมแมลงครับ sense sense ดีมากนะครับผม เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยโอ้มึงยังจะตามมาหลอกมาหลอนกูอีกเหรอเนี่ย เออเดี๋ยวแล้วเรียบร้อยฮะอ้าวจบแล้วเหรอ เออ ง่ายมากนะครับ ชึบ Necklace ครับผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าอัพโหลดไปจะโดนลิขสิทธิ์แค่ไหนอะผมคงจะ monetize ไม่ได้นั่นก็คือผมอาจจะไม่ได้เงินจากการทำคลิปนี้เลยก็ได้แต่ผมเอามันนะเพราะผมชอบมากผมเป็น fanboy ค่าย Nintendo มากครับเล่นมาตั้งแต่เครื่อง Famicom Contra กดสูตรสามสิบตัวนะฮะอืม ไม่ได้บอกอายุเท่าไหร่นะฮะ เออ เครื่องซุปเปอร์ก็ชอบเล่นเกมปริศนาปลาทองนะครับชอบมากนะไม่รู้เป็นอะไรปริศนาปลาทองนะที่เป็นมินิเกมเยอะๆนะ เล่นนี่ด้วยเล่นนี่ด้วยจำได้แต่นั้นเครื่องคอน ช่างมันเถอะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเอามาล้อทีหลังไม่บอกไม่บอกดีกว่านะฮะ <laughs> คิดทบทวนดูแล้วบางครั้งเราไม่บอกอะไรบ้างก็ได้นะครับจะได้ปลอดภัยต่อตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรโอ้เด็กดอกมึงแซงกูทำไม ทำงี้นี่ this mean war มากเลยนะ ขอให้โดนมึงขอให้โดน ขอให้โดนเต่า อ้าวแซงคืนเว้ยโอ้โหเดี๋ยว เออหลบมาเออ เอ้าเอากดผิดครับไปกดใช้เฉยเลย อ่ามาเว้ย เชฟ นี่เก็บหมดครับสามอันเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกระโดดปุ๊บ เออ เฮ้ยผมมีเต่าแดงแล้วใครแซงกูมึงโดนแน่งานนี้ไม่ใช่เรื่องเออ ไอ้เจ็ด กูมีเต่าแดงมึงเต่าเขียวยังจะเสือกโดนอีกนะโอ้โหเซ็ง เดี๋ยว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  เจ็บเอาไว้เอาไว้ เออ แต่ผมชอบมากนะเพราะว่าเกมเกมที่ผมติดเกมหนักๆช่วงที่ผมติดเกมหนักๆเลยเนี่ยผมไปติดเกม Boy Color ครับ อ่ารู้ไหมเกมอะไรให้ห้องแชททายว่าเกมอะไรนะฮะ เกม Boy Color นะครับเครื่องสีม่วงใสนะฮะเกม Boy Color ผมจำได้แม่น เป็นเครื่องเกมที่ผมพกไปโรงเรียนแล้วโดนครูยึดบ่อยที่สุดนะฮะ ปึ๊บ เอ้า กดผิด โอ้ยเกือบโดนตัวเอง อ้าวแล้วกูได้เหรียญไม่เหรียญทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปเกมอนถูกต้องมีคนทายถูกด้วยนะครับเมื่อกี้โปเกมอน Yellow ฮะที่มีปิกาจูเดินตามนะไม่รู้ใครได้เล่นทันไหมนะเทพมากนะครับ สองตาแล้วนี่ขนาดคุยไปด้วยเนี่ยเออขนาดคุยไปด้วยเนี่ย ไม่อยากจะคุยนะฮะ อืม ไม่แต่เกมใน เอ็น อี เอส ไอไอซูเปอร์ที่ผมไม่อยากบอกนั้นมันพูดไม่ได้จริงๆครับ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตผมมากนะถ้าผมพูดไป จะอยู่ไม่สุขนะฮะมีการล้อกันอย่างถาวรแน่ เฮ้ยด่านนี้ผมเคยเล่นใน เอ็น ดี เอส ผมจำได้ไอ้ด่านเนี้ยมันไอ้นี่เอ่อมันผมผมจำได้ตอนม สี่ เอ้ยม ห้า แล้วตอนนั้นผมอยู่โรงเรียนที่มีชื่อว่า Taylor College ครับเป็นโรงเรียนที่ออสเตรเลียนะ ผมไปเรียนม ห้า ที่นั่นหรือ Year สิบเอ็ดนั่นแหละอืมมึงก็ยังจะยิงกูนะแล้วก็เครื่อง เอ็น ดี เอส เนี่ยสองจออ่ะแบบรุ่นแรกไม่ใช่ สาม ดี เอส นะยังไม่มีระบบ สาม ดี เลยเครื่องรุ่นแรกเลยนะของของที่มีสองจอนะฮะ แต่ผมซื้อไม่ใช่ เอ็น อี เอส ไม่ใช่รุ่นแรกรุ่นที่สองแล้ว เอ็น อี เอส Lite แล้วเป็นตัว Lite แล้วตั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 วแบบตัวเล็กละเออเอ้าชิบหาย เป็นตัวเป็นตัวเล็กแล้วเอ้าเดินมาโดนเองก็งั้นนี่ไงตามเลยเอามันเอามันเอาหัวมันมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเต่าฟ้าเว้ยเอ้ยโดนไปดิมึง <laughs> ผมก็ซื้อครับกับเพื่อนคนจีนนะครับ เออเพื่อนคนฮ่องกงของผมชื่อแนนเป็นผู้ชายนะแต่ชื่อแนนนะฮะแล้วก็ไอแอนดี้นะครับเป็นผู้ชายเหมือนกันแต่ชื่อแอนดี้นะฮะเออ นะแล้วก็อีกคนหนึ่งไอจิโน่นะครับอันนี้ก็เป็นคนมาเก๊านะฮะ เออ ก็ซื้อมาคนละเครื่องครับแล้วก็นั่งเล่นกันหลังห้องนะ คือไม่ว่าจะเรียนวิชาไหนก็ตามมาก็จะนั่งเล่นไอ้เนี่ย ด่านเนี้ยเล่นกันบ่อยมากแล้วก็หัวเราะหัวเราะแล้วก็โดนครูด่าฮะครูด่าปุ๊บครูไม่มียึดของไม่มียึดของนักเรียนครับครูที่นี่นะไอเช็ดแค่ติดไรเนี่ย ครูก็เลยส่งกลับบอกไล่ออกจากห้องครับไม่ให้เรียนนะเออไล่ให้ให้กลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> โดนประจำครับโดนจนชินอะ เล่นกันหลังห้อง แล้วแบบ มันเอาเข้ากระเป๋าอะไรได้ตลอดอยู่แล้วไงแต่ครูบางคนเขาไม่ด่านะมันจะมีครูคนหนึ่งครับชื่อแบนดอนนะฮะเออแต่เขาเป็นคนเหมือนรู้สึกจะเป็นคนฟิลิปปินส์มั้งเขาก็พูดแบบสำเนียงแปลกๆใช่ป่ะเออเวลาเขาแนะนำตัวมันเลยออกแบบ บอกแบบ bad bad dog ใช่ป่ะเออผมก็เลยเรียกเขา bad dog นะฮะไอหมาเลว <laughs> กำ กูซะงั้นเลยเดียว เออ ไม่พอเขาไล่ผมกลับพอเขาไล่ผมกลับผมก็เข้าเมืองไงเอออยู่ออสผมก็เข้าเมืองเข้าเมืองไปตีสนุกที่ร้านพอดแบ็ก เออ ตีสนุกเล่นเกม ไอ้วันกันมิดไนท์ สมัยนั้นอะ ไม่ไม่แคร์หรอก ไม่ค่อยเรียนไม่ค่อยแคร์อะไรเท่าไหร่ ยังขนองอยู่ม สี่ เออ เพราะเพราะเราได้เช็คชื่อแล้วนี่เราเข้าห้องไปแล้วนะฮะ อะไรแล้วที่หนึ่งสามตาเนี่ยคลิปนี้ชิลมากเลยนะเดี๋ยวตาหน้าหลับตาเล่นอย่างชนะเลยเนี่ยโอ้เบื่อเบื่อเนี่ย เกือบกดไฮไลท์อีกแล้ว นะ เฮ้ยจ้ะ เอาเว้ยเอาเว้ย เออเห็นไหมเดี๋ยวนิวก็รู้เลยขนาดเล่นไปคุยไปนะเนี่ยโอ้ไม่อยากจะไม่อยากจะฟุ้งฮะแต่ว่ามันคือความเป็นจริงนะ เชลครับครับ เอ็น หกสิบสี่ครับ Final Race yeah come on สอง ไปแล้ว เชิบเชิบเออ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 ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปตรงนี้ด้วย อ๋อเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เอ้าโอ้แม่งแย่งผมเก็บไอ้นี่หมดเลย ชึบเอออ้าวชิบหายครับเจอรถครับ เฮ้ยอันนี้แม่งปีนได้ใช่ป่าวะอ่าเท่ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย ชึบชึบชึบ อันนี้วิ่งตามรถเลย อ่าชึบชึบ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมึงปาเหรอมึงปามาเหรอได้ได้ได้ว่าจะไม่ปาแล้วนะว่าจะไม่ปาแล้วนะ เอออะไรเหรออะไรเหรอปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกชิบหายเห็นอะไรบ้างในกู เออเออตรงนี้มีมีรถไหมไม่น่ามีเออเอออืมเออ โอเคขึ้นแล้วเออไปแล้วจ้า เก็บเหรียญครับเก็บเหรียญก่อนฮะ เอ้าเด็กดอกทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูเนี่ย นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยชึบ โดนไหมโดนดิเอ้ยชัดเจน ครับเอาครับ เอ้า ไอเวนเอ้ยอ่าโดนรถชนเองกากเอ้า มึงรักกูกันจะไปหรือเปล่าวะที่แปดเลยเนี่ย อ้าวกูไม่ได้ขึ้นเลยครับ ที่เจ็ด นี่ไงดับใส่เลยเราสุดท้ายเราสุดท้ายเราสุดท้าย ชึบ เออ นี่แกโดนนะ ต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้วิ่งตามจะทันไหมเนี่ยโอ้ที่สองละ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  เชิบเชิบ ปาใส่ก่อนโดนไม่โดนไม่รู้ปาไว้ก่อนนะ เอ้ยอ้าวชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปอย่าเพิ่งไปไหน อ้าวโดนที่หนึ่งอ่าสบายแฮะสิอย่างนี้สนุกสนานแล้วมึงเบลเซอร์เดี๋ยว มามาแล้ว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  มาแล้ว เฮ้ยเชบยังไงยังไงเอาโดคือคนมันเกิดมาชนะมันก็ชนะอย่างเงี้ย โอ้สบายครับ <laughs> เนี่ยคือ เป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่นะแต่มันมันก็เห็นกันเองฮะเห็นกันง่ายๆนะฮะคือสบายมากเลยนะฮะคือมันยังเป็นด่านง่ายอยู่มันไม่ใช่ด่านยากๆแบบตอนหลังๆนะครับผมก็ เออ ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะครับ <sighs> ไหนได้อะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะฮะ นี่ฮะ ได้ถ้วยทองนะครับเต่านะฮะโอเคครับสำหรับคนโอ้ย unlock Banana Cup ครับต่อไปนะเราก็จะไปเล่นด่าน Banana Cup กันครับเออเอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ